อืมโอเคครบทีมอีกไหมเนี่ย
に合わせて
เจอพวก raid ทีมอีกไหมเนี่ย
準備をどうぞ。
<laughs> เจอ raid ทีมแล้วคนมาเดี่ยวอาจจะลำบากไงเออ คนมาเดี่ยวลำบากนี่คือหนึ่งเลยนะไอคนที่เล่นเป็นทีมอ่ะมันจะคิดว่าไอ้นี่ อ่า อะไรอ่ะมันมันจะคิดว่าเอ่อคนนอกอ่ะห่วยทีมเลยสู้ไม่ได้อย่างเงี้ยคือแบบไม่เกี่ยวไอ้ห่า <laughs> เหมือนว่าไอ้พวกเป็นทีมไงคนเป็นทีมมันต้องเข้าข้างเลยนะใช่ไหมอย่างเช่นมาสี่คนมันอาจจะโทษแดงว่าเอ้ยแดงแดงห่วยอ่ะเออเก็บเหลืองไม่ได้แดงแม่งห่วยเดี๋ยวครับมึงไม่ดูเหรอครับอย่างเงี้ย <laughs> เออแล้วคนในทีมมันก็จะเห็นด้วยจึงเกิดอุปทานหมู่ว่าคนนอกห่วยเออโดยที่ไม่ได้ดูทีมตัวเอง <laughs> เออที่บอกไอ้คนมาเดี่ยวแล้วเจอ raid ทีมเนี่ยซวยซวยมากเลย
用意できた人から出撃。
เดลต้าพัทเดลต้าพัทต้องเปลี่ยนเป็น ไอ ดี เพื่อนแล้วอืม
じゃあ、作戦開始。
อะไรอีกแล้ว หุ่นยิงเต็มอัตรามากทีมกู <laughs> ยิงทุกคน เออเรียกว่ายิงทุกคน แย่ไหมเนี่ยเอา เอ เค มากอกเล่นอย่างเงี้ย <laughs> บอกแล้วเป็นอย่างนี้แหละคนเราเป็นอย่างเงี้ย เออ อืม อืม แมวควร จิ้มจิ้มซูนูตัวเดียวกันอืมเกือบแล้วเกือบแล้วถอยก่อน <laughs> ขึ้นไปทำไมวะเฮ้ย เรียบร้อยครับทีมแตกเป็นคนแรกแล้วครับใครไม่รู้ อืม มีเหลืองสองตัวอีกแล้วเลททีมอีกไหมเนี่ย <laughs> พวนหนึ่งที อ่ะ แล้วก็ไม่มีใครสนใจไอ้นี่เลยเออแล้วก็เอาดาบมาโง่ๆอีกเขาเมลีสาม <laughs> เขาเมลีสามมึงหยิบดาบมาทำไม
味方が敵のモビルスーツを撃破。結構ダメージ上がってるよ。味方が敵のモビルスーツを撃破。
ข้างหลังเฟย <laughs> เออ อืม มันไส้ พวกนี้แม่งไม่ดูเรดาร์ดูอะไรกันเลยนะ อืม เช็ครายชื่อไม่ใช่ raid ทีม ไม่ใช่ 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 แต่แม่งก็มีเดลต้าสองตัว <laughs> แล้วมึงก็ยืนชิว เออ ยืนชิวมาก โอ้โห ไม่คิดจะยิงช่วยกันเลย หุ่นยิงแท้ๆ หุ่นยิงที่ไม่คิดจะยิง เล่นทำไม <laughs> โอ้ กูมีหน้าที่ปะทะดาบกับเมลีสามอย่างนี้เหรอ <laughs> อีห่า กูหุ่นดาบกูยังปืนมายิงเลยเนี่ย เอส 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 <laughs> อ้ายรัก โอ้ เยอะแยะ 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 อืม อือหือ เออ โดนเขาไล่ลงมา ตัวอะไรไล่มึงอ่ะ โอ้ย ตัวใกล้ตายเลยนะ แล้วเลือดมึงกันตั้งเยอะ นี่นะแม่ง โอ้โห ไม่ได้เฉยเว้ย อืม มันชนนับ damage ก่อน damage ดาบฟันเข้าอ่ะ ไอเดียไอ <laughs> อเล็กตายละ เออ มึงตายแน่ <laughs> อเล็กที่ไม่ไม่ใช้ปืน เออ แล้วมันจะใช้ปืนเป็นแกตลิงระยะเผาขน <laughs> เห็นแล้วกูว้าวเลยเลย นี่ใครสอนมาเล่นอะไรวะ เออ ด้านบนสามตัว มาแล้วครับ แดงไม่ต้องเข้าเหลืองหรอกครับ เหลืองสองตัว แถมมีคนเฝ้าเต็มอัตรา อืม
まだまだ戦闘に問題ないわね。味方が敵のモビル
อืม ขวนแม่งอีกที
敵のモビルスーツ。
หาเรียกว่าสู้เอง สู้เองหมดเลย แปะ อืม แปะ แปะ
が担当だね。
สีวันหลบนั่นไง <laughs> เข้ามาเอง กูไม่เกี่ยวนะ
敵のモビルスーツを撃破。
อืม ควร อีกแล้ว ต้องเป็นกูอีกแล้ว เออ นี่กูมาลองหุ่น มึงทำอย่างกับว่ากูเล่นหุ่นตัวนี้มาสักสิบตาได้แล้ว <laughs> นี่ตาที่สองเองนะ เออ
攻撃者来るよ。中継地点制圧したよ。
ไปไม่ได้ ไปไม่ได้ แล้วยังโง่โดดขึ้นไป แล้วมันก็จะตาย <laughs> อเล็กนี่โง่จริง เออ
結構ダメージ上がってる。作戦残り
เรียบร้อยตาย เห็นเปล่าบอกแล้ว
戦の重要度が上昇。
<laughs> นี่แหละนะ ความโง่ของคนจริง เออ ใครให้มันโดดขึ้นไปก่อน เออ นั่นคือตัวแจกอะ ตัวแจกแต้มเลยอะ <laughs> เออ อันนี้ตัวแจกแต้มเลย
味方がやられたよ。攻撃支援が実施されるよ。危険エリアから回避しておこう。後方部隊から支援砲撃が来るよ。ああ、モビルスーツ攻撃終了。
ข่วนหนึ่งทีตายอยู่ดี ไม่นับ damage อีกแล้วเว้ย
あ、じゃあ
เอาจริงเอาจัง
支援砲撃。
เอ้ย
味方が敵のモビルスーツを撃破。
มันก็ได้อยู่หรอกนะ แต่มันจะแบกเกินอ่ะ <laughs> มันจะแบกเกินไป
作戦残り時間いっぷん。油断しないでね。
แล้วมันเหนื่อยมันปวดมือด้วยนะเว้ย ถ้าเกิดว่าจะทำอย่างนั้นน่ะ คือต้องเริ่มต้นไลฟ์เลย เริ่มต้นไลฟ์เลย เพราะมือพี่มันไม่ล้า เออ มันไม่ล้าแล้วมันเล่นได้ครับ อืม
味方が敵のモビルスーツを撃破。
แบบถ้าจะให้เอาจริงมันต้องแรกๆเลย มือมันยังไม่ล้าแบบเพิ่ง เพิ่งเริ่มวัน เพิ่งมาเริ่มเข้าเกมอย่างเงี้ย เออ ควน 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 เออ ไอ้ข้างหลังนี่รอด
味方が敵のモビルスーツを撃破。
อ่า เฮ้ยขวนหนึ่งที ดิ้นได้ด้วยโอ้โห อืมอาฮาเมลีแพ้อีกแล้ว <laughs> เกลียดแม่ง ลูดไปแล้วนะดาบโดนก่อนเฉยเลย
モビルスーツがもう限界だよ。作戦時間終了。
<laughs> วงเล็บแมวเหมียว ชนะได้โดยมีคนในทีมแจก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 เก่งชิบหาย <laughs> แรงเอแล้วเดี๋ยวมึงแจกเก่งมาก เออ ไม่ได้ดาวเพื่อไปแข่งกันที่หนึ่งแค่นี้เอง <laughs> ที่หนึ่งคิวเยอะกว่าคิวไปสี่
今回の戦闘報酬だよ。
เออ โอ้ยแจกจนแบบไม่รู้จะแจกยังไงละ
いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。